พี่น้องนะครับหัวน้ำครับพี่น้อง โอ้ยังงามเลยพี่น้อง พี่น้อง จับค้อนอย่างกับผึ้งหางผึ้งเลยพี่น้องเอ้ย คุณนะฮะมันเอียงๆแล้วพี่น้องโอ้ ป๊าดมันหางผึ้งอยู่ดีพี่น้อง
ป๊าดหนักจนหลังขาดครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง กับพาพี่น้องมาหามิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมิมเดือน6พี่น้อง ไปครับนี่หนุ่มจัตุรัสถิ่นเจอห้างนึงอยู่นี่ครับ อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่น้องโอ้ยางมาตั้งไกลหัวจะเจอพี่น้องนี่ฮะ จอดมอไซค์ไปเพิ่งขี่รถจะผ่านไปเมื่อกี้ที่พี่น้องตอนแรกก็ ขี่เขาไม่จากถนนใหญ่มาจอดอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย เราย่างอ้อมหาบริเวณนี่บ่ฮอดนะเลยจะขี่กลับไปหาทางอื่น นะฮะขี่ออกไป <laughs> จอดด้วยพุ่น นี่เหลือบมาเห็นพอดีเนี่ยพี่น้องหังนี่ หังเบิ่มเลยพี่น้องเลย นะครับ อยู่แค่นี้เองแม่บ่เห็นไหมเนี่ยไอตอนขี่รถมา ครั้งแรก ไปพี่น้องขึ้นไปจัดแล้วครับผม บรรยากาศบ้านเสียเวลาครับ เติมครั้งแรกครับ นี่ฮะถูกแย่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดปลายมือ เปิดทางด้วยควันก่อนพี่น้อง ฮะให้มีมันสะดุ้งครับผม โอ้ หางคือจะอ๋อหางงามอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับนัวจะแก เอา เจ๋วเลยพี่น้องเห็นชายล่างแล้ว ตัวงามอยู่พี่น้อง นะครับ ไปครับพี่น้องเราขึ้นไปตัดน้ำกันพี่น้อง เบื้องลงเทิงเป็นไรหัวน้ำ รุ่นครับ น้องนะครับหัวน้ำครับพี่น้อง โอ้ยังงามเลยพี่น้อง เอาพี่น้องขออนุญาตตัดด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยตัดกิ่งมาหลายๆพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับผม โอ้ แล้วพี่น้อง หางแรกพี่น้องโอ้โหยังงามเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สุดยอดสุดยอด โอ้โห มิ้มเดือน6พี่น้อง หัวน้ำเต็ม หางงามพี่น้องเอ้ย บ่ปิดตาด้วยหัวน้ำเต็มเลยพี่น้อง สุดยอดครับผมเจ๋วครับ ไปครับผมหาต่อครับ ครับพี่น้อง ย่างมาก็เจออีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะฮะแต่ทรงเป็นมิมพึ่งมาเกาะพี่น้องพึ่งเป็นมิมไหม แต่ก็ปล่อยมันไว้พี่น้องยังไม่เอาครับมันเป็นมิมไหม ไปย่างหาต่อครับผม ก็เจออีกครั้งหนึ่งเลยพี่น้อง อยู่ไอ้เกาะสมไพคือเก่าพี่น้อง นะฮะ อยู่ข้างในเลยพี่น้องหางกับบุญใหญ่ทันใดดอกพี่น้อง บ่เห็นดอกในต้องแบกเข้าไปครับผมเดี๋ยวเอามาให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับผม พี่น้องหัวน้ำ อยู่ด้านบนมันก็ถือว่างามอยู่เด้พี่น้อง ปิดตาอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผมตัดเจอกันข้างล่างครับ หัวน้ำก็ถือว่าพอได้อยู่พี่น้อง หางก็เริ่มแก่แล้วเลยพี่น้องแต่ก็ได้กินอยู่พี่น้องตัวหมดหลายหลายพี่น้องหางนี่พี่น้อง อ่ะหางที่สองครับพี่น้อง มันๆครับ ไปหาต่อครับผม ใส่กระดาษล้างไข่ครับผม โอ้หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้อง อยู่ต่ำๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้หัวน้ำสุดยอดเลย โอ้ไปพี่น้อง การเสียไปละ ตัดครับพี่น้อง โอ้เจียวครับ ตัดครับ แล้วพี่น้องหลังที่สาม หัวน้ำปองๆเลยพี่น้องเฮ้ยมีมอ่อน โห เจียวเลยครับพี่น้อง ไปครับผมอยากเก็บครับ เห็นผึ้งมิ้มใหญ่พี่น้อง มองครั้งแรกนึกว่าผึ้งพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ย ตั้งซันตอนแรกนึกว่าผึ้ง เบิ่งใกล้ๆ เป็นมิ้มพี่น้อง โอ้ ฮังโคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห อยู่ต่ำๆ เลย นี่หนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นเดินมาตามทางมานี่พี่น้อง โอ้ พู้นนะครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าด ไปๆ พี่น้อง เดี๋ยวเอาพี่น้อง โอ้ สุดยอด สุดยอด ฮังเบ้อเริ่มครับ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งความใหญ่ของมันพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง จับค้อนอย่างกับผึ้ง ฮังผึ้งเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะฮะ มันเอียงๆ แล้วพี่น้อง โอ้ ป๊าด มันฮังผึ้งอีหลีพี่น้อง นะครับพี่น้อง เอียงเลย โอ้ย หัวน้ำ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผม ขออนุญาตตัดครับ
หนักจนรังฉีกเลยครับ ดุด้วยครับรังนี้ หัวน้ำหนักมากครับ สุดยอด โอ้ยปวดมือครับหนักมากครับ
โอ้ ตาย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  โอ้ก่อนสุดยอดครับโอ้โหน้ำผึ้ง โอ้เจียวเจียวครับพี่น้อง มันครับ หัวน้ำก้อนมันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยหนักหนักหัวน้ำโอ้สุดยอดครับผม เก็บครับ พี่น้องหลังจากได้เอาหางใหญ่อยู่เพิ่งทำพูดกับพี่น้องยางมาเจออีกหางหนึ่งพี่น้อง นี่นะครับ หางใหญ่กันพี่น้องแต่ว่า
ใช้กระดาษลังไข่ตีครับ ได้มาแล้วครับ กิ่งไม้เคี่ยวหัวน้ำหวานครับ กินเลยหวานเจี๊ยบเลยครับหวานหวานครับแซ่บๆครับพี่น้องหมานครับผู้ชมครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ สุดยอด สุดยอดครับไปครับหาต่อครับ
ผมพี่น้อง เจอมีไม้มาก่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะพี่น้องนะ แต่เดือนหนึ่งครับว่าเบิ้ง กลางเดือนครับผม พี่น้องเจอเราอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง นี่ครับปลายมือนี่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลองปีนขึ้นเอาเบิ้งนะพี่น้องเนาะหางใหญ่อยู่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวปีนขึ้นไปครับผม ไปครับผม ไปขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง มาเราพี่น้อง ครั้งที่6งามๆครับผม ดูเจียวครับ มันครับ หัวน้ำปิดตาด้านบนพี่น้องเฮ้ย ไปครับผม มัน ครับผมจากเอามิ้มหังตรงคุณพี่น้องมาเจอหังแล้วครับนี่ครับ นี่กอดสัมไพเขาพี่น้องเฮ้ย ฮะ ไปครับผมเดี๋ยวไปรุ่นไปตัดรุ่นหัวหน้ากันครับผม ไปครับ มันมานครับ พี่น้องนะครับ นางฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย หัวหน้าก็จ้ำๆเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องรักนี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะพี่น้องนะ ครับผม โอ้ยแตกพี่น้องเอ้ยทำลนมือ ตอนลงเปลี่ยนลงอ่ะพี่น้อง นะครับ เอา ถือว่าหัวน้ำงามหางงามอยู่พี่น้อง ไปโดนไปหน่อยนึงตรงหัวน้ำทำหลุดมือพี่น้องเอ้ย โอ้โหเจ๋วๆครับ เฮ้ย มันมันครับพี่น้อง เจ๋วครับเก็บครับครับพี่น้องสำหรับผลงานมื้อนี้นะพี่น้องเนาะได้ไปทั้งหมด7ลังครับพี่น้อง มันมันเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำแย่งๆนั่นเลยพี่น้องนี่ คุณนะครับหัวน้ำโอ้ยอย่างกับหางเผิ่งพี่น้องหางนี่หางใหญ่ เมื่อกี้กับหัวน้ำงามหมดนะครับสุดยอดด้วยครับพี่น้องมิ้มเดือน6พี่น้อง ว้าวหมานอยู่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ มันมานครับ หมด7ลังครับพี่น้อง มีแต่หัวน้ำงามๆ เจอโคตรไอ้มิมพร้อมครับผม ก้อนยักษ์ ใหญ่อลังการบ้านเพอเวอร์